เสียงปรบมือดังๆต้อนรับ กินตับครับกินตับ มาแล้วชุดกินตับครับ ดูกันเองใครเป็นใคร เทรนเนอร์ใครบ้างดูกันเองผมไม่รู้จักสักคนหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อนผมไม่ใช่ลูกน้องผม
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตับมั่วตับซั่วตับแดงต้องหม้อแกงแล้วตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ โอ้โห ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กแค่แรกข้ามเด็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่ใส่ต้องใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนข้างในต้องได้กินตับ ตับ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  ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัวหน้าทีมอยู่ก่อน ชอบไหมครับ โอ้โหทำไปได้ ดูมันทำดีๆละตัวเนี่ย ไหนหัวหน้าทีมอยู่ไหนครับ หัวหน้าทีมมาเลยเนี่ย มาเลยเนี่ยพีทีใครเนี่ย วันก่อนไป Survivor โชว์เชฟบะเวทีพังมาแล้ว วันนี้มากินตับอีกนะฮะก็ตั้งใจจะมอบจะเป็นสื่ออะไรให้กับสมาชิกว่าทำไมต้องกินตับสมาชิกครับ นะอ่ะชุดนี้คิดยังไงใครเป็นคนคิดนะฮะใครเป็นคนเจ้าต้นตำรับอาโก้มาครับ จำได้ไหมครับใครเนี่ย ครูโก้ ผมว่าเดี๋ยวหลังจากงานนี้ลูกศิษย์คง cancel กันหมดเลยเนี่ย
อะไรครับพี่ ให้ผมร้องเพลงอะฮะ ก็ชุดนี้นะครับเป็นกินตับนะครับก็ เตรียมความพร้อมมาหนึ่งปีเต็มใช่ไหมฮะ <laughs> โอมีนางตาลีแล้วดูนายแบบครับดูนายแบบโอ้โห อันนี้ซิกแพคนะครับซิกแพคโอ้โห โอ้โห คนนี้ครับนี่ฮะ โอ้โห คาราบาวสามสิบปี อันนี้คือหัวนมนะครับ เซ็นเซอร์ด้วยนะฮะภาพเซ็นเซอร์ด้วยนะครับโอ้ย
มันกล้า
นี่ อันนี้อันนี้หัวหน้าครับหัวหน้า
โอเคก็เป็น เล็กๆน้อยๆที่
คำถามครับฮ่าๆสนุกสนุกอยากให้ทุกทุกทุกท่านมีความสุขนะฮะ
ฮะขำๆสนุกๆกันเองกันเอง
อีกรอบไหม เอาอีกไหม
นี่
โอ้ยขอบคุณครับ พูดนานจะได้เยอะ อ่าพูดนานจะได้เยอะ
ว่ายนานๆว่ายนานๆว่ายสวยๆ
อ่า อ่า ขอบคุณพี่ตุ๋ยนะครับขอบคุณพี่ตุ๋ยครับแม่
อ่า
โอ้ยตายมีแปดใบ <laughs> เฮ้ยได้ของใหญ่ได้ของใหญ่มีไหมครับพันมีไหมฮะ
อ่า อายเขาไหมคนอื่นเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยอายเขาไหม อายเขาไหมที่นั่งก้มหัวอยู่เนี่ย ไม่ต้องอายเขา อายเขาไหมเนี่ยเนี่ยเขาทำก่อนแล้วเนี่ย ไม่อาย
ตับพอไหมครับ
เขา เขาไม่อายงั้นเอาไปตับครึ่งตับก็แล้วกัน ชุดใหม่ครึ่งตับ อ่ะโอเคอีกรอบนึงแล้วกันนะ
จริงเหรอพี่
จริง
พอไหม
พร้อมไหมครับ
ไม่พี่ถ้าอีกรอบก็ขอ
อีกคนหนึ่งใช่ไหม
ก็ขออีกรอบนะฮะ
อ่า
ขออีกรอบ
อายเขาไหมอายเขาไหม
ครับ
ไม่มีใครไม่มีใครกล้าเลย
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไป ไปกับพี่แล้วสบายละ เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตับมั่วตับซั่วตับแกงตัวหัวแกงนั้นตับทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กแค่แค่ข้าวเด็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สลัดต้มใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนแทบตายต้องได้กินตับ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน
ขอบคุณครับ โอ้โห ครับก็ อะไรครับ ฮะ อ้าวตัวแทนครับตัวแทนครับขึ้นมารับรางวัลครับ ไม่มาใช่ไหมไม่มีใครมาใช่ไหมครับ ออกมาแล้ว แบงค์ห้าร้อยนะครับอยู่ในขวดนะฮะ มีแปดคน เขาบอกเอาแปดหาร เสียใจด้วยนะครับ เป็นสมการที่ง่ายมาก โง่จริงๆเนาะ ว่าจะพูดทำไมมีแปดคน ก็บอกว่าสิขออีกสามร้อย ใช่ไหม อ่า แหมก็ยังยังหน้าด้านพูดเดี๋ยวเอาแปดหาร อ่ะโอเคครับ ก็เป็นโชว์ที่ทางเทรนเนอร์ก็ตั้งใจที่จะมอบความสนุกสนานให้กับงาน Member Party ของเรานะครับเดี๋ยวผมมอบรางวัลอีกสักหนึ่งรางวัลดีกว่านะตอนนี้มีเหลืออยู่สามรางวัลนะครับเป็นรางวัลต่อไปก็เป็นรางวัลเครื่องซักผ้านะครับ เราหาผู้โชคดีวันนี้นะครับ